สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูวิไลวรรณวิทูปนมาศจะนำเสนอการทำหลนปลาเค็ม ส่วนผสมก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนผสมในการทำครั้งนี้นะคะ ประกอบไปด้วย ปลาเค็มค่ะ แม่งามนะคะ หมูบด หอมแดง พริกเม็ดใหญ่ พริกเม็ดเล็ก เครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมี น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลทราย นะคะ แล้วก็กะทิ ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะสำหรับหลนปลาเค็ม อันดับแรกเลยนะคะ เราใส่หมูบดลงไปก่อนเลยค่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างเราใส่ไปพร้อมกันให้หมดเลยนะคะ ทุกอย่างใส่พร้อมกันหมด เราใช้ไฟปานกลางนะคะ เราไม่ต้องแรงมาก เราปล่อยให้มันเดือดสักพักนะคะ แล้วเราก็ปรุงรส ค่ะ ตอนนี้ หลนปลาเค็มเราก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ พอเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาล ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เดือดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะปรุงรสแล้ว ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้หลนปลาเค็มเราก็เสร็จแล้วนะคะ ซึ่งเราจะทานคู่กับพวกผัก และในโอกาสต่อไปนะคะ ก็จะมีการทำน้ำพริกแล้วก็หลนต่างๆ ถ้า ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เชิญมา ดูเราทำได้เลยค่ะ